อ้าว หวัดดีพี่น้องครับ วันนี้เดินทางผ่านมาครับ เห็นเสี่ยจอยบอกว่า คันนี้ยังทำงานได้ครับเนี่ย ตกเทรลเลอร์ครับ เบิ่งพี่น้อง รุ่นไม่มีหลังคาครับ เปิด ไม่มีห้องเก๋งครับ รุ่น 8 นะครับนี่ ซุปเปอร์ YN11 มั้ง โอ้ เท่ขนาดเลย โอ้ แกบอกว่าทำงานได้นะครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โรลเลอร์เจ็ดลูก เท่ขนาด เท่อีหลี เป็นตาเบาแท้วะ บ่มีห้องเก๋งจั่งซี้แหม ไม่มีหัวเก๋งอย่างนี้มันจะเบาไปอีกกี่กิโลเนี่ย เท่ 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 ทำงานได้ปกติครับเนี่ย <laughs> โอ้ แจ๋วพี่น้อง วันนี้ผมมาไม่ เป็นวันที่มันครึ้มครับ ฝนตกนะครับ เขาก็เลยไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยววันไหนผ่านมา เดี๋ยวเป็นวันที่เขาทำงาน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ เขาจะมีร่มนะครับ กางอยู่นะครับ มีร่มกาง ทำงานเฉยครับ ระบบแอร์ธรรมชาติครับ เย็นสบาย แจ๋ว ทำงานอยู่ด้วยกันนะครับ กับทีมงานของพวกเสี่ยเอ็มนะครับ เสี่ยเอ็ม หลานของเสี่ยจ่อยนะครับ รับงานที่นี่ อำเภอ แถวนี้อำเภอน่าจะขึ้นอำเภอบ้านฝางหรือเปล่า ขอนแก่นนะครับ ขับรถผ่านมานะครับ จะไปส่งสาวตันนะครับ ก็เลยแวะดูครับ XCMG 135 135B คนขับดูแลรถดีมาก หกล้อเขามีจักคัน
หมู่บ้าน
เพิ่มพูนทรัพย์
ต้องการแบบ แบตมันนี่มันบ่
ใส่เอาดินใส่
เอาดินอยู่ข้างหลังคุณครับ
ทางหลังคุณบ่
พูดครับ
หืม
ฟังครับคุณ
ทางคุณ ย่างไปติเนี่ย
แม่นครับ
ยามสิเฮ็ดงาน จักหน่อยก็พอเฮ็ดได้แล้วล่ะนี่
ยังมา <laughs> ถ้าฟังเพิ่นบอกครับ
กามเหรอ อ๋อไอ้เสี่ยเอ็มเลาเข้าหนองบัวลำภูว่าติ
แม่นครับ
แสดงว่าสวนทางกันไปแต่โดนไป
ไปไอ้เมื่อคืนนี่ครับเพิ่นไปนอนอยู่พุ่น
โอ้ไปนอนอยู่พู้น แต่อีซูเบิดเลยว่ะ ทีมงานนี่ไหม อีซูทั้งสามคันเลย กายมาแวะมาเล่นซื่อๆดอก
ครับ
บ่ได้เฮ็ดงานก็นอนวัน
แม่นครับ
นอนเว้น
ดีตั่ว
ล้างรถเล่น
สบาย <laughs>
เด้น้ำไหมตักขึ้นมาล้างให้กันตั่ว
ครับ
เดี๋ยววันหลังกลับมาวันไหนทำงานเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูครับรถ โกเบโก้เปิดประทุนครับ ทำงานเซ้ยเลยแม่นบ่ ฮะ
กลางคำมาโทน
มันสับประทวนกลางเลยแม่นบ่
ครับ
เร็วเร็วดีแม่นบ่
ครับไฟฟ้าครบแต่ว่าเราถอดกล่องออกแล้วมื้อนี้มันสิเปียกฝน
โอ้ อ๋อเราถอดกล้องออกติเนี่ย
แม่นครับ
มันถอดง่ายปานนั้นติ
บ่มั่นใจคือกันแต่ว่าเพิ่นเอาผ้าปกไว้ซื่อๆถอดกล่องออก
โอ
เพิ่นว่า
้
ครับ
ยามมื้อใดฝนสิตกเลาก็ฟ้าวแล่นไปถอดกล้อง
แม่นครับเอาผ้าคลุมไว้คือเก่า
โอ้แน่นอนแน่นอน เจ้าของเลาขับเองเลยบ่
แม่นครับ
ฮะ
แม่นครับ
โอ
ก็เลยเอารถไถออกไปดันอยู่
้ ติ อืม เร็วพร้อมนี่ติน้ำหนักเป็นตาเบาพร้อมเนาะ
ครับ <laughs> ไล่เบา
<laughs> ไล่เบา <laughs> แมคโครไล่เบา <laughs> โอ้ มีอะไรจะเบาทำให้เบาได้มันถอดออกกันวะ <laughs> แล้วก็ถอดโซ่ออก <laughs> ถอดโซ่ออกพายเอา <laughs> เนาะ
ครับ
โซ่มันหนักก็ถอดออกไปเลยพายเอา <laughs> ขึ้นรถบ่เกินนี่บัดนี้
สบาย
ยามใหญ่
ขึ้น10ล้อไปเลยบ่ต้องขึ้นหัวลากได้
<laughs> บ่ต้องขึ้นหัวลากเลย <laughs> ขึ้น10ล้อเลย บ่ไกล <laughs> นะสนุกสนานกันไปครับ อ่ะขอบคุณที่รับชมครับเดี๋ยว ไว้รอชมโอกาสหน้าครับ มาวันนี้ไม่ทำงานครับ <laughs>
เปิดประทุน